พอดีมาส่งของครับ พ่อ พ่อน้องครับ พ่อน้องเต่าครับผมกำลังจะข้ามทาง มาแต่ไสนอนี่นอนี่ครับ นี่บ่มาแต่น้องน้ำนี่บ่นี่ครับ ขึ้นมาได้จังใดบักสูงหนึ่งนี่ครับน้องเต่าน้องเต่าน้องเต่าที่ย่างขามไป เพิ่นกำลังสิย่างย่างออกจากป่ามาวังหันนี่เพิ่นสิไปหนองน้ำนี่บ่ครับ ไปเดี๋ยวไปบ้านก่อนเนาะเนาะไปบ้านก่อนไปบ้านก่อนโชคดีโชคดีครับเออมานมานมานสวัสดีครับ ผมบ่าวหนองครับเมื่อนี้บ่าวหนองมา มาแต่ส่งของเนาะครับเนาะพอดีเห็นหนองเต่าเพิ่นกำลังขี่ขามทางพอดีเพิ่นเห็นบ่าวหนองเพิ่นก็ฟ้าวแล่นเขามาแต่ไสบุนี่นี่ครับน้องเต่าครับน้องเต่าเพิ่นมาให้โชคแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวหนองพาไปบ้านก่อนเดี๋ยวอันไปส่องเบิ่งเลขก่อนเนาะเนาะ เอฟ ซี เนาะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe ให้บ่าวหนองนำนะครับเด้อกดกระดิ่งให้นำแน่ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเลขน้ำหนองเต่ากันครับผมเดี๋ยวจะเอาเพิ่นไปปล่อยเนาะครับเนาะครับ มาถึงบ้านแล้วครับ เดี๋ยวครับน้องเต่ายังวะเพิ่นสิข้ามทางบ่าวดีนะบ่าวหนองมาเห็นก่อนก็ต้องรถเหยียบเลยดีครับน้องเต่าอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขนำกันเลยครับว่าสิมีตัวใดแน่เนาะครับเนาะเพิ่นมาให้โชคแล้วครับ ครับ เบิ่งเอาเด้อครับ เอฟ ซี เอ้ยเห็นเป็นตัวใดแน่อันนี้กระดองเพิ่นนะครับ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อครับเด้อครับ เห็นชัดบ่ครับ เต่าเพิ่นมาให้โชคแล้วครับ เบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี เอ้ยเดี๋ยวให้เบิ่งเลขก่อนให้เบิ่งเลขก่อนให้เบิ่งเลขก่อนอย่าเพิ่งควัดจ้ะเดี๋ยวให้เบิ่งเลขก่อนครับเดี๋ยวสิพาไปปล่อยเดี๋ยวสิพาไปปล่อยใจเย็นๆเดี๋ยวให้เบิ่งเลขก่อนนี่ครับ นี่ครับ เต่าโตเป็นๆเลยครับ อืม ดีเด้อไปเห็นก่อน บ่ซั้นรถเหยียบเอาเด้อบัด ครับเบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี เอ้ย อึอึ เออ โอ้ย นี่ครับ แต่ตัวนี้สิเห็นชัดแน่เลย นี่ บ่าวหน่องเห็นเป็นเลขสี่ได้มองนี่นี่ นี่ครับ นี่ เออจิบจิบ อ๋อ นะ มีแต่สิไปอย่างเดียวเลยเด้ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเดี๋ยว หลีกเด้อเอาโอ้ ยางไว้แท้ๆยางไว้แท้ๆมาเบิ่งเลขมองหน้าท้องเพิ่นครับ มีบ่ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดเนี่ย คอมเมนต์มาเบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ครับ คือเลขสามบ่ นี่ครับคือเลขสามบ่ ครับ น้องเต่าให้โชค นี่ครับ เห็ดหัวล็อกแรกล็อกแรกอยู่ นี่ครับ เบิ่งเอาเด้อ เอฟ ซี เอ้ย เห็นเป็นตัวใดคอมเมนต์บอกกันได้ครับ ทั้งหาง ครับ ครับ เดี๋ยวเบิ่งแล้ว เดี๋ยวเอาไปปล่อย นะครับเนาะปล่อยเพิ่นสู่ธรรมชาติของเพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นสิมาให้โชคละ สำนึงบ่ได้เห็นง่ายๆเด้อเต่าข้ามทางนี่ เต่าข้ามถนนนี่ ครับ เบิ่งให้ชัดๆเด้อครับเด้อ เบิ่งไปนำกัน ครับเห็นเป็นเลขได้นี่ บางเทื่อก็เห็นมันคือเลขสาม ครับ แต่ว่าทางหลังกระดองเพิ่นเห็นเป็นเลขสี่เลยล่ะชัดเจน นะครับเนาะ เห็นกันแล้วบ่ครับ เลขเต่าเนาะ เดี๋ยว บ่าวหน่องสิเอาเพิ่นไปปล่อยละบัดนี้เพราะว่า ให้เพิ่นไปอยู่ตามธรรมชาติของเพิ่นดีกว่าเนาะครับเนาะ ขอให้ถึงเลขเด้อสาธุสาธุสาธุ ขอให้ถึงเลขขอให้ถึงเลข ปังๆรวยๆครับ น้องเต่าให้โชคครับผม ขอให้ เอฟ ซี ทุกคน จงสมหวังดังปรารถนานะครับ ไปเดี๋ยวเอาน้องเต่าไปปล่อยเพิ่นดีกว่านะครับเนาะสงสารเพิ่น ครับผมสวัสดีครับ กลับมาปล่อยเพิ่นคืนสู่ธรรมชาติเนาะครับเนาะ เบิ่งโชคนำเพิ่นแล้ว เลยสิเอามาปล่อยอยู่หน้านี่นะครับ นี่ครับ เบิ่งน้ำสาที่ละอยู่หน้าหลายบ่ ครับ อ๋อ ไปเอาไปปล่อยน้องเพิ่นเลยครับ เพิ่นคืนสู่ธรรมชาติของเพิ่น เนาะ ไม่ผู้ใดมาบังเบียดเด้อไปใส่ ไปใส่มาใส่ก็ให้ระมัดระวังบัดนี้ นะ นี่ก็ได้ นี่จังเป็นเดินมีผักมีหยังอีก อ่ะ
เพิ่นขึ้นมาได้อยู่เนาะ
ใช่ เด้อเก่าเอ้ย อัน อยู่นี่ละเด้อ ไปใส่มาใส่กะให้ระมัดระวัง อย่าให้ผู้ใดเห็นอย่าให้ผู้ใดทำลายใดเด้อ ขอให้มีโชค สาธุสาธุสาธุสุผู้สุคนเด้อ
มีผักบุ้งนำเด้
อืมมีผักบุ้งนำ อ้าว
ลงเด้อ